มาแล้ว เฮ้ย อันนะ
ไม่อยากติดกล้องเลย
สวยจังเลย สวยที่สุดเลย
แค่จุดนี้ก่อนไหม
ก็รอนี่ไง
เดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึง
อ่ะจอดจอดจอด
ก็ระวังค่ะ
อ่า welcome home นะคะ Welcome นะคะ
อ่ะพี่เบลจะไปทางไหน
ตรงนี้ดีโล่ง
ลงลง
ร้อนจังเลยอ่ะ
โอ้ย ไม่เอาหิมะกลับมาละคะ
ไม่ได้เจอหิมะ
โอ้นั่นน่ะสิเนาะใบไม้สีแดงไง
ใบไม้ก็ยังไม่ค่อยจะเปลี่ยน
เห็นกี่ใบเห็นกี่ใบเห็นกี่ใบ
ต้นหนึ่งไม่
ขอของฝากหน่อย
เกินเกิน
เกินเหรอ
มีถุง เนี่ยสนามบินญี่ปุ่นได้ไหม
เอาค่ะ
พกมาเอาขอบคุณค่ะ อะไรอ่ะป้ายอะไรอ่ะ ปล่อยให้มันเป็นปริศนาต่อไปนะคะ เหรอรู้ว่า ก็ฟ้าไง หนาว
โอ้วางขนมอ่ะ
มีถุง
เอานะ
สนามบินไง
อ๋อ
สอง หั่นแบ่ง
หั่นแบ่ง ขอเครื่องบด
คนละหนึ่งตัวอักษร
ขอเครื่องบดดีกว่า
เกิน เอาอะไร พอดี รีบหรอ รีบไปแบบ วันนี้วันอะไร
วันนี้วันพุธเอ้ยวันอังคาร
หัวหัวได้ อะไร มีอะไรมาฝากบ้างเนี่ย มีอะไรมาให้กินไหมเนี่ย อ้าวจริงยังไม่ได้บอกเลยเอาใหม่
มาเข้ามาปะ เอาแล้วกล้องวิดีโอกู ไม่เห็นอะไรสักอย่าง
คราวหน้า
รอบวงลูก
สามสิบใครไปบ้าง
ไป
ยี่สิบเจ็ดใครมายี่สิบเจ็ดบ้าง
ไปไปส่งไปส่งไปส่ง
ยี่สิบแปด
ไปไปส่ง
สามสิบ
ไปส่ง ร้อนเงินเหรอสามเอ็ดสามไป ยี่สิบเจ็ด เอาเดือนหน้าเลยดีกว่า
ไปไปสามวัน
ยี่สิบเก้าไป ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าไปหน่อยยี่สิบเก้าไปยี่สิบเก้าขอเดือนหน้าเลยขอเดือนหน้าเลยยี่สิบเก้า
ทำไมอ่ะ
ยี่สิบเก้าเลยทำไม
อย่า
สามเอ็ด
ขอร้องมาเถอะเปิดตัวพรีเซนเตอร์ ให้ลูกค้าได้ประทับใจในความน่ารักของเรา ของทุกคน ในพิ้งกี้ของทุกคน
ว่าให้จบเพลงว่ะ
สามเอ็ดเนี่ยสามเอ็ดทำให้ดูสามเอ็ดเดี๋ยวห่อหมกโป้ต้องมาค่ะ
สามเอ็ดเดี๋ยวห่อหมกโป้ต้องมาค่ะ
สามเอ็ดเดี๋ยวห่อหมกโป้ต้องมาค่ะ สามเอ็ดห่อหมกโป้ ไม่สามเอ็ดสามเอ็ดว่าจะถ่ายรูปคู่สักหน่อย
มาแล้ว
พี่เบลทางนี้ด้วย ไปมากันไปมากันไปบ้าง
ฟ้าคือใครวะสรุปฟ้าคือใครอะพี่ อยู่ไหนล่ะ
ปวดเอวมากอ่ะพี่เกดให้
I miss you too.
You miss you
I miss you everyone. I miss you everybody.
พี่เบลจับหน่อย
ไปไต้หวันมา คุ้มครองไม่ปลอดภัย
ไอ้ยา
ของฝาก ของฝาก
ทำไมเราได้ข้างหลังวะ ต้องไปข้างหน้าดิวะ
ได้แต่ก้นแบบ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น ฮะ นี่อะไร ขับคันนี้ไง
นั่งได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวนั่งได้หรือเปล่า
พี่เบลมีที่นั่งไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวรถว่างนะรถว่าง
จริงเหรอไปส่งเหรอ
ไปส่งพี่ไปส่ง ระวังมือนะระวังมือ
ระวังมือระวังมือ รถไฟฟ้าไม่มีที่นั่ง
ไป บี ที เอส กับหนูก็ได้ น้องพี่
สรุปว่าไม่เฉลย อะไรนะ นะสงสาร สรุปว่าไม่เฉลย อะไรอ่ะ ฟ้าคือใครต้องจุบหน่อย
เขาอยากรู้ว่าฟ้าคือใครอ่ะ
ใจ
พี่เบล เขาอยากรู้ว่าฟ้าคือใครไง
จะไปเชียงใหม่นะ เอ็นปะเอ็นไป
เอ็นเลยเอ็นเลยเบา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 
บ๊ายบายพี่บอยบ๊ายบาย เดินทางปลอดภัย.